สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงบอยแล้วนะครับในจรจัด Channel นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้เข้าเอาอาหารมาให้เจ้าหนูแดงมันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีลมแรงนะครับฝนตกหนักนะครับทำให้ต้นไม้ที่อยู่ข้างๆบ้านแกเนี่ยล้มมาใส่ร้านแกตากับยายแกก็ขอร้องให้ช่วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยโอเค ถ่ายรูปแล้วไปโพสต์ลงในเพจคลองสามวานะครับ ในวันนี้นะครับก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับ จากทางเขตนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผอ.เขตนะครับ ที่เห็นความเดือดร้อนของตากับยายของประชาชนนะครับ ลงมาช่วยตัดต้นไม้ให้แกนะครับ ตอนนี้นะครับ ร้านตากับยายแกได้รับความช่วยเหลือแล้ว เมื่อวานนี้นะครับ ต้นไม้นะครับจะตกมาตรงนี้เลยทับหลังคาแกตรงนี้นะครับ อันตรายมาก ตอนแรกอ่ะ ร้านแกไอ้ตู้แกนะครับ จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นแหละมันตกมาปุ๊บโชคดีนะครับ ที่มันมีคานรับอยู่ ไม่งั้นแกก็คงได้รับอันตรายนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดไหนว่าต้นไม้มันต้นใหญ่มาก ตากับยายแกบอกว่าเมื่อคืนแกก็นอนไม่หลับเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี วันนี้นะครับ แกนอนหลับแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ
ที่บ้าน ต้นไม้ล้มทับหลังคาเหรอบอกค่ะบอกอ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงมีคนลงเฟซ เขาก็มาช่วยซื้อไป6 กล่อง
อ๋อเหรอ
ตอนเย็น
อ๋อเหรอตอนเย็นนะ
อ่า
อ๋อแสดงว่าเขาเห็นจากตอนนั้นเลย
ค่ะ
อืม
แต่เขาเคยเป็นขาประจำของยายนี่แหละแต่เขาเห็นลงเฟซลงอะไรเขาก็เลยมาช่วยอุดหนุน
อ๋อ
แล้วเขาก็เอา6 กล่องเขาก็ไม่เอาตังค์ทอน
มาต้องทอนด้วย
เขาบอก ยายเอาไปเลย 300
โอ้ดีจังเนาะ
<chuckles> แต่เขาอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ฮะ
อ๋อ
เขาดีมากเลย
แต่เขาก็มาซื้อบ่อย
ค่ะ เขามาซื้อบ่อยแต่ว่าครั้งเนี้ยซื้อหลายกล่องหน่อย
ๆก็มีคนในเพจนะที่เขาบอกว่าร้านตากับยายอยู่ไหนเดี๋ยวเขาจะมาอุดหนุน
อ๋อ
นั่นแหละ จริงเขาบอกว่าเออเห็นแล้วแบบเขาอยากมาช่วยอยากมาอะไรอย่างเงี้ย
อา ทีนี้ร้านเราเนี่ย มันจะไม่ค่อยสะอาดตาใช่ไหมคะเพราะมันแบบ เราอยู่คนแก่2 คนอะนะมันก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่อะไรให้มันดี ข้าวของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยขาย อยาก ขอบพระคุณทุกคนเลยที่ช่วยเหลือ ยายกับตา
แต่เมื่อวานเขาโทรมาหาตาเนาะ
ครับ ก็มาหาผมก็บอกว่า พรุ่งนี้จะมาทำให้นะครับ ให้นะคะเขาบอก ค่าใช้จ่ายผมไม่มีครับเขาบอก อย่าไปคิดอย่างนั้นเขาว่า
อ่า
<laughs> ผมก็เลยงงเขาก็รู้แต่วันนี้เขามาทำให้ด้วยความเต็มใจ เขามาทั้งสองคนเลยครับที่ผมไปร้องทุกข์กับเขาที่กองที่ว่าที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยเขาก็อุตส่าห์
อ๋อ
มาด้วยสองคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยายกับตาก็กลัวจะโค่นทับ ค่ะกลัวอันตรายก็เลยไปขอ ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วค่ะ ตากับยายก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองหรอกค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะที่มาช่วยเหลือยายกับตา
ครับขอบคุณครับที่ช่วยตัดต้นไม้ให้ผมตั้งแต่ตอน
พอ อะไร
แล้วก็ คือ
ขอบพระคุณทุกคน
ทุกคนที่ช่วยเหลือครับขอบคุณมากครับ
ที่ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกับผมที่ว่าผมก็อายุมากแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้
ยายก็ไม่มีตังค์อะค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วยมาตัดต้นไม้ให้ค่ะ
ก็มีการช่วยเหลือ ขอบคุณครับ
อ่า โอเค
ขอบคุณบอยด้วยนะที่ช่วยเหลือยายตาทุกเรื่องเลยอะไรขัดสนก็ช่วยตลอด
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ามันก็ต้องช่วยๆกันนะครับ
หลายอย่างค่ะ ถ้าไม่ได้แย่เลยนอนไม่หลับแน่
โอเคครับถ้ายังไงก็ขอให้
จ้า
ขายของดีๆนะครับ
จ้า ขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ